ของโปรด ของโปรด ขนมปลากริมไข่เต่า ขนมปลากริมเฉยๆ เขาไปเรียกคู่กับขนมไข่เต่าอีกอย่างหนึ่ง ปั้นคนละอย่าง อันนี้ตัวยาวเรียวเล็บแหลม ตัวยาวๆเรียวๆเหมือนตัวปลากริม ขนมไทยโบราณ ตำรับชาววัง นี่นะคะ ตัวเค็มสีขาวๆ ตัวหวานสีน้ำตาลอ่อน อืม